มึงทำสวนเป็นไหม
ทำเป็นครับ
งั้นมึงเนี่ยกับมันทำงานที่เดียวกันอ้าวโน้นมันชื่อไอ้สิงนี่ไอ้สิงนี่ไอ้แสน
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้สิง
อ้าว
มึงมาที่นี่ทำไมกูมาอยู่ก่อนมึงมึงออกไปเลย
เฮ้ยก็คุณหนูเขารับกูมาแล้วมึงจะยังไงกับกูล่ะฮะเฮ้ยกูไม่
เฮ้ย ก็มึงไม่ถูกกับกูมึงจะอยู่กูไงอะ
โอ้ย
เฮ้ยมึงกล้าผลักอกกูเหรอวะเฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
แล้วทำไมจะผลักกูไม่ได้อะ
เฮ้ยเฮ้ย ยังไงวะเฮ้ย
ทำไมอะ
โอ้ย
ยังไงเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ก็เข้ามาที่วะ
เฮ้ยหยุด มึงสองคนนี้มันสุดยอด
อะไร
รักกันดีจริงๆแม่เพิ่งเจอหน้ากันกอดกันกลมดิกเลย
โอ้โห
สุดยอดอย่างนี้แจ๋วแจ๋วเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแจ๋ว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 อย่างนี้มันเทียบ รักกันไว้เราคนไทยด้วยกันรักกันไว้คุยกันให้ถูกคอสุดยอด สุดยอดเลย นี่รักกัน
ไอ้แสงกูว่ามึงกลับไปดีกว่า
มึงก็กลับไปเลย
ที่นี่ไม่ใช่ที่ของมึง
โอ้ยตาตี
กูมาอยู่กับมึงโอ้ยอ้วนกูยังไม่พูดเลยใส่สีฟ้ากูโดนปล้นเลย้มึงอะ
โอ ย
ทำไมอ่ะ
โอ้ย
มึงใส่สีฟ้าโดนปล้นเลย
โอ้ย
มึงคุยตาตีเหรอ
ไอ้อ้วนกูยังไม่พูดอะไรก็โดนปล้น
เฮ้ ยหยุด มึงนี่แจ๋ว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 แม่รักกันดีจริงๆสามัคคียิ่งกว่าพระบาทสามัคคีซะอีก แม่ก็กันกลมกิ๊กเลย เฮ้ยไอ้มึงนี่ก็รักมันมึงนี่ก็รักมันมึงต้องคนนี้เยี่ยมเชียบ มันต้องให้ได้อย่างนี้ รักกันไว้เราผู้ชายด้วยกันคนไทยกันรักกันไว้ไม่สุดยอดลูกสุดยอดเลย
แหมเอวดีจริงๆสมแล้วที่เป็นผัว
ที่นี่ไม่ใช่ที่ของมึง กูมาก่อนมึงกูก็มีสิทธิ์ไล่มึงได้มึงไปซะ
เฮ้ยมึงผลักกูเหรอ
ไปบ้านทางข้างก็ได้ไป
มึงก็ไปบ้านนู้นเลยไป
เขามีหมาให้เลี้ยงอะไป
มึงก็เขามีแมวให้เลี้ยงไปเลย
กูไม่ไปเว้ยโดเรมอน
ไปกูไม่ไอ้โดนมันไอ้ผีหายเลย
มึงมันมึงเอาอ้วนใหญ่แล้วนะมึงไปดูสิแตกแม่งมันชิบหาย
ว่ากูโถ่เอ้ย โอ้มึงจะเอายังไงกับกูล่ะมึงจะยังไงกับกูล่ะฮะกูไม่
แล้วมึงยังไงอะกูอะ มึงก็มาดิ
เฮ้ย
ชอบเลย
กูไม่กลัวมึงหรอกนะ
มึงยังไงกับกูล่ะฮะ
เฮ้ย
กูกลัวที่ไหนล่ะ
มึงจะยังไงฮะ
โถ่ย
ปะโถเอ้ย
เฮ้ยหยุด มึงสองคนนี้มันสุดยอด เยี่ยมจริงๆนี่กูเจ้าของบ้านนะ มึงเยียบไล่อย่างนี้มึงทีบหน้ากูเลยดีกว่า
เอ้า
กูไปช็อตกูบอกให้มึงหยุดได้ยินไหมให้มึงหยุด
ก็ผมไม่ถูกกับมันน่ะ
ไอ้หูแฮะ
ก็ผมไม่ชอบมึงกูไม่
มึงถ้ามึงทำแบบนี้กูถีบหน้ามึงนะ
ใจเย็น ไอ้โน่ใจเย็นลูกผู้ชายแล้วคน
นี่มึงเกรงใจเขาบ้างไหมเนี่ย
มึงอะเกรงใจบ้างหรือเปล่า
มายกส้นตีนผ่านหน้าเขาเนี่ย
ถูกไอ้นี่
มึงเห็นหน้าเขาเหมือนส้นตีนหรือไงนะฮะ
โอ้โห มึงทำแบบนี้เหรอมึงเหยียบหน้าเขานี่ไง
ฮะมึงไม่เกรงใจไอ้หนวดจิ๋มบ้างเหรอ
ไอ้ พอแล้ว
ฮะเขาอุตส่าห์รับมาเนี่ยฮะ
เขาเป็นพ่อด้วยเฮ้ย
ใช่
เฮ้ยเขาไม่ใช่พ่อกูนี่
ถูก
เอ้ามึงพูดอย่างนี้ก็มีเรื่องนี่วะ
หว่าเนี่ย
โอ้ย
โอ้โหแม่งเอาเลือดหัวออกซะหน่อย
เฮ้ยอย่ามึงใจเย็นใจเย็นอีโน่ถือดั้งถือดาบเลยไอชิบหาย
มา มึงมา
เอายาก
ฟัน เอาไหมฟันนะ
มึงเคยเจอจำท่ากูได้ไหมที่ดาบกูปักพื้นอ่ะมึงจำได้ไหมฮะพอดาบกูปักพื้นเนี่ยดาบกูปักพื้นเนี่ย
กูฟันหัวเนี่ยกูฟันหัวเนี่ยฟันเนี่ย เอาไหม
เฮ้ยโอ้โห ไอชิบหาย ไอหูแฮก มึงได้ยินกูไหมเนี่ยฮะ ไอหูแฮก มึงเข้าใจภาษาไทยไหมหูแหกอะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ห่ออีหูตอแอดอแหกอะ ไอหูแหก มึงทะเลาะกันทำไมทะเลาะกันหาพ่อกูเหรอ
ก็ผมไม่ถูกกับมันน่ะ
ไม่ถูกกับมันก็ใจเย็นๆนี่มึงยังเคารพกูอยู่ไหมเนี่ยกูคุณล่วงนะ ไอ้ห้าเมื่อกี้ใครฟันนวดกูตะแว่งไปครึ่งหนึ่งเลยห้า มึงต้องคนที่มานี่
ครับขอโทษครับ
หมวกหลุดตั้งนั้นนะ
เอาไปตัว
รองเท้า
รองเท้าเนี่ยมึงต้องคนที่มานี่ มึงจะทะเลาะกันทำไมเนี่ยเอาชอบมุกมวกก็ มวกมาชอบมุกมวกกูนี่เอง ทะเลาะกันทำไมต่อไปมึงก็ต้องอยู่ด้วยกัน
ไม่เป็นไรนะผมมา
สามัคคีกันไว้ เดี๋ยวกูก็ไปพูดเหมือนเดิมไม่ได้แล้วกูต้องพูดเน้ออย่างเงี้ยสามัคคีกันไว้มึงรู้ไหมว่าสามัคคีคืออะไรมึงรู้ไหม
คืออะไรครับ
สามัคคีคืออะไร
สามัคคีคือพระป้า
เอ๊ะ
พลัง
รักกันไว้ที่พวกเรานะคนไทยด้วยกัน
เวลามุกสามัคคีคือพระป่าเวลาพูดจบอะช็อตดิมันไม่ขำ
เออ เอาจริงเหรอ
เออ
เอามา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 
เอาช็อต
มึงช็อตคนเดียวมึงทำอะ
จริงเหรอเอา
ลองดูอะ
มึงรู้ไหมสามัคคีคืออะไร
สามัคคีคืออะไร
สามัคคีคือพระป้า
ยังวะอีกหน่อยได้ไหมเอาที่กูชงให้แบบว่าปูให้หวานๆเลย
เออ ฮะ หวานๆเลยนะมึงรู้ไหมสามัคคีคืออะไร
คืออะไร
สามัคคีเอาไงเนี่ย
สาม เอาไหม
อ้าวมึงรู้ไหมสามัคคีคืออะไร
สามัคคีคืออะไรวะ
มึงชงกวนตีนกูฮะ กูก็ไม่หาแล้วไปหาตรงมึงแล้วไอ้ชิบหาย เอาไปแล้วไปนัง
นี่ ผมช่วยนะเนี่ย
ไม่ต้องช่วยมันซ้ำ มึงทะเลาะกันทำไมแล้วก็แม่
ก็ผมมีเรื่องกับมันเนี่ยผมจะอยู่กับมันยังไงอะ
รู้จักกันเลย
รู้จักกัน
เอาละไม่รู้แล้วมึงอยู่ข้างนอกมึงทะเลาะกันยังไงแต่นี้บ้านกูมึงต้องรักใครสามัคคีปองดองกัน